สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับช่างโหน่งช่างบ้านนอกอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ เราจะทดสอบนะครับตอนนี้ก็เราจะผ่าตัวคันเร่งนะครับคันเร่งไฟฟ้านะครับที่เป็นแบบ Hall sensor นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของจีนนะครับมาจากจีนนะครับตัวนี้ ก็ไม่มีจำหน่ายในเมืองไทยแต่ว่าช่างโหน่งก็เลยมาแกะวงจรดูว่าเผื่อใครมีแล้วก็สายจะต่อยังไงบ้างนะครับ สายจะต่อยังไงบ้าง ก็ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวแม่เหล็กนะครับ ตัวแม่เหล็ก ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแม่เหล็ก ซึ่งก็จะอยู่ตรงกลางที่หมุนนะครับนี่ครับ เป็นแม่เหล็กนะครับ เห็นไหมครับ เพราะนั้นแม่เหล็กจะหมุนนะครับ สร้าง สนามแม่เหล็กให้กับ ตัว Hall sensor นะครับตัวนี้ เวลาเราเหยียบปุ๊บนี่ครับตัวนี้ก็จะเร่งขึ้นมานะครับคันเร่ง เป็นกลไกง่ายๆครับ เพราะนั้นตัวเซ็นเซอร์ก็อยู่แค่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นพันเหมือนกันนะครับนี่เพราะว่ามันมีสองเซ็นเซอร์นะครับเห็นไหมครับ อาจจะไป control ล้อซ้ายล้อขวาล้อหน้าล้อหลังได้พร้อมกันนะครับนี่ครับ หรือจะไป control อะไรก็ไม่ทราบตรงนี้ก็จะเป็น Hall นะครับ Hall sensor Hall sensor ที่ต่อออกมาก็ไม่มีอะไรนะครับหลักการก็เหมือนเดิมนะครับก็คือ จะมีไฟบวกนะครับไฟลบเข้าแล้วก็เซ็นเซอร์ออกนะครับ ไฟบวกไฟลบเข้าเซ็นเซอร์ก็จะมี2 channel 2ช่อง ส่วนตัวเหยียบตัวนี้นะครับ ตัวเท้าเหยียบตัวนี้เนี่ยครับ ก็จะไม่มีอะไรครับมีแต่กลไกเฉยๆนะครับเห็นไหมครับ เจากลไก ซึ่งเราพอเราเหยียบคันเร่งนะครับ เขาก็จะหมุนตัว Hall sensor ตัวนี้แค่นั้นเองนะครับ ซึ่งเราก็สามารถทำเองได้นะครับทำเองได้เพราะนั้นเราก็ อันนี้ซื้อเขาก็เป็นพันกันนะครับตัวนี้ นะครับมาจากเมืองจีนนะครับ ก็พอดีละครับได้ทำรถ ขนถ่านกันเราครับ ยงว่างไม่มีอะไรทำก็เผาถ่านแล้วก็ขนถ่านไปขายตลาดครับผม เดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะครับว่าเขาทำงานยังไงนะครับตัวนี้ แต่ช่างโหน่งก็ยังจะไม่ใส่ในตัวนี้หรอกนะครับแต่ก็จะลองเร่งให้ดูนะครับตัวนี้ กลไกอันนี้เป็นแค่กลไกเขาเฉยๆนะครับ ส่วนหัวใจมันอยู่ตรงนี้นะครับ หัวใจอยู่ตรงนี้ที่เราจะ เร่งนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ ชมกันต่อครับ เช่นเคยนะครับตำแหน่งนี้ mark ไว้ก็คือเป็นตำแหน่ง จอดของเขานะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ส่วนตัว ตำแหน่งของเกียร์เราเนี่ยตรงนี้อยู่ใน parking นะครับ parking นะครับ เดี๋ยวเราจะลองมา เรา test ตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ test เรายังไม่ให้มอเตอร์หมุนนะครับ เราดูถ้าเกิดว่ามันทำงานนี่ ไฟสีแดงนี่จะดับนะครับ ดูนะครับ เราจะหมุนครับ เห็นไหมครับ ดับครับ เอาใกล้ๆกันนะครับ โฟกัสจะได้ ครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ หมุนแม่เหล็กไปครับ ไฟดับ นั่นก็หมายความว่าเขาทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมากดได้ดูนะครับ กดเดินหน้านะครับ หมุนแล้วครับ นะครับคันเร่ง เท้าอยู่ในตำแหน่งสีแดง ที่ parking นะครับ กดไม่ทำงานนะครับ ตรงนี้ก็จะไป ถอยหลังครับ ถอยหลังสัก120ก็พอครับด้วยความเร็วสูง ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็หาซื้อได้หรือเปล่าไม่ทราบนะครับ แต่ว่า พอดีได้มาจากของเก่าเขานะครับ ของเชียงกง ก็เลยมาลื้อไล่ดูแล้วก็ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวช่างโหน่งจะลงตำแหน่งสายให้นะครับ ลงตำแหน่งสายให้แล้วกันในเว็บเดี๋ยวเข้าไปติดตามชมเนาะนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์อันนี้ก็เป็นสั้นๆนะครับ วันนี้คันเร่งไฟฟ้า อันนี้ก็เป็นคันเร่งแบบเท้าเหยียบนะครับ คันเร่งแบบเท้าเหยียบครับ ก็ตัว control ก็มีนิดเดียวครับไม่มีอะไรแต่ขายแพงมากนะครับ เป็นพันละตัวนี้ครับผม เพราะนั้นก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามยังไงก็ ขอบคุณนะครับ ที่ชมคลิปของช่างโหน่งนะครับ คลิปนี้ก็จบสั้นๆ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ